สวัสดีครับ จะมาทำการสาธิตการสุ่มลอตเตอรี่ เมื่อกดรันโปรแกรม แอล ซี ดี จะแสดงข้อความ Please Start จากนั้นจะแสดงข้อความ Press Button ซึ่งจะต้องมีการปรับค่า poten ก่อน จึงจะสามารถกดสวิตช์เพื่อทำการสุ่ม โดยระบบจะทำการสุ่มค่ามุมจากเซอร์โวมอเตอร์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งในขณะที่เซอร์โวมอเตอร์สุ่มค่ามุมนั้น แอล อี ดี จะติด และเมื่อเซอร์โวมอเตอร์หยุดทำงาน ที่ค่ามุมหนึ่งที่สุ่มได้ แอล อี ดี จะดับ จากนั้นบัซเซอร์จะดังที่ความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ เป็นเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที จากนั้นระบบจะนำค่ามุมที่สุ่มได้ไปตรวจสอบเงื่อนไขที่สร้างไว้
ซึ่งจะแสดงข้อความผ่านจอ แอล ซี ดี ซึ่งประกอบด้วยค่ามุมที่สุ่มได้จากเซอร์โวมอเตอร์ ค่าผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลขที่ได้จากการตรวจสอบเงื่อนไข และตัวเลือกในการสุ่มอีกครั้ง ถ้าหากจะทำการสุ่มอีกครั้ง สามารถทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง สามารถกดที่ Switch Button ได้เลย จากนั้นระบบจะทำการสุ่มอีกครั้ง ทันที โดยมีหลักการทำงานตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น สอง ต้องกดปุ่ม Reset ก่อน ซึ่งการกดปุ่ม Reset นี้ก็เหมือนกับการเริ่มต้นการทำงานใหม่อีกครั้ง
โดยถ้ามีการปรับค่า poten ระบบจะแสดงผลผ่านจอ แอล ซี ดี ว่า Press Button ซึ่งก็คือระบบจะอนุญาตให้สามารถกดสวิตช์ button ได้ เพื่อที่จะทำการสุ่มอีกครั้ง ในขณะที่ถ้าหากยังไม่ปรับค่า poten ระบบจะมีการแจ้งเตือนผ่านจอ แอล ซี ดี ว่า Error Pot not adjust ซึ่งก็หมายความว่ายังไม่มีการปรับค่า poten ซึ่งจะต้องมีการปรับค่า poten ก่อน จึงจะสามารถกดสวิตช์ button ได้
ซึ่งข้อมูลที่กล่าวไว้ข้างต้นก็เป็นไปตามวิดีโอ ดังนี้ครับ